นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีพร้อมพร้อมกัน
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
มันร้อง
ชั้นเอ้าเอามือลงทำไมอ่ะมือเอาลงทำไม
เคยร้องหรือเปล่าเพลงนี้มันร้อง
เฮ้ยมันร้องอย่างนี้จริงๆแล้วเอามือลงทำไมอ่ะ
เอ็งอ่ะเร่งจังหวะร้องก็ผิดว่ะ
ไม่มันร้องอย่างนี้จริงๆ
ใครอ่ะ
ฮะไหนใครเขาถ่ายทำไม
เขาถ่ายไปดูวิธีเล่นเหรอมั้ง
งั้นช่างมันผมไม่สนผมจะเล่นต่อเอาดิ
เดี๋ยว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 แต่แต่คราวนี้ห้ามเร่งจังหวะนะ
ดิ เออเออน่าเอานะ
โอเคโอเคก็ได้
หนึ่งสองสาม
สอง นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีพร้อมพร้อมกันชั้นหนึ่งชั้น
โอ้ยโอ้โห
เอาเอาอะไรอะไร
บอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาเล็บออกมา
เอา
เจ็บหน่อยดิ
โอ้โหแหม่แหม่แหม่แค่นี้ทำเป็นร้องไห้เป็นเด็กไม่ได้
เจ็บ มาโดนบ้างไหมอ่ะ
อุ้ยโอ้แค่นี้นี่เอง
ดูดิ
อะไรแค่นี้อ่ะ
มันเจ็บมาก
อุ้ย
เอาเว้ยพี่ทำผมทำไม
อะไรเนี่ย
เจ็บนะ
โอ้โหแค่นี้ทำเป็นขี้แก้แค้นเหรอขี้แงว่ะ
พี่ทำผมก่อนอ่ะ
อย่าดิขี้แงว่ะ
พูดเลยแบบนั้นอ่ะ
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคเริ่มต่อ
โอเค
เริ่มเริ่ม
โอเค
นะหนึ่งสองสาม
นางเงือกน้อย
มีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีพร้อมพร้อมกันเอ้าโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่แกล้งผมอ่ะ
เฮ้ย
ยังไม่หายเจ็บเลยด้วยเนี่ยแล้วมาล้อผมอีกอ่ะ
แล้วจะ
ทำงี้ได้ไงอ่ะพี่เป็นพี่คนอ่ะทำไมทำเงี้ยไม่ต้องมา